สวัสดีค่ะ ยายเอพามาเก็บหน่อไม้นะคะ มาตัดหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แล้วก็มีชะพูกับหน่อไม้ ชะพูเยอะเลยค่ะ ปลอดสารค่ะ ไอ้นี่ตัวดื้อค่ะ ตัวดื้อ ตามทุกที่ค่ะ ใบชะพูโดนฝนงามงาม เก็บหน่อไม้แล้วก็เก็บใบชะพู หมกหน่อไม้ก็ได้ค่ะ <laughs> โดนฝนแตกยอด แล้วพาไปชมกล้วยนะคะ เจอกล้วยสองเครือค่ะ เครือใหญ่ๆ แต่ยังไม่แก่ค่ะ ยังอีกหลายวัน นี่เครือที่สองค่ะ เครือใหญ่ค่ะ กล้วยเครือใหญ่ กล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้า อร่อยค่ะ กล้วยน้ำว้าอร่อย สุกหวาน พาไปชมแฟงนะคะ ลูกฟักนะคะ ลูกฟักเกิดเองค่ะ เราเอาเม็ดมันไปทิ้งในป่านะคะ แล้วมันก็จะขึ้นตามธรรมชาติค่ะ อันนี้ดอกมันสวยค่ะ สีเหลืองนะคะ ยอดก็อร่อย อันนี้ลูกหนึ่งค่ะ มีหลายลูกอยู่นะคะ เอาไปต้ม ฟัก ต้มแฟงใส่กระดูกหมูนะคะ อร่อยมาก ในป่าก็มีอีกเยอะค่ะ ในป่าก็มีอีกเยอะ ขึ้นเองค่ะ ตามธรรมชาติ อีกลูกนึงค่ะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะคะ <laughs> อันนี้ดอกมันสีเหลืองนะคะ ส่วนตัวยายเอ๋ชอบ ชอบสีเหลืองค่ะ ยอดก็อร่อย สีเหลือง ดอกมันสวยดี สวยค่ะ อันนู้นในป่ามีอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกลูกนึงค่ะ ลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะ ลูกอ่อนค่ะ ลูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวก็โตแล้วค่ะ อันนี้ยอดมันป่ามันนะคะ ป่าเยอะเลยค่ะ มีหลายลูกอยู่ค่ะ มีหลายลูกอยู่ อันนี้ยอดมัน ดอกสีเหลืองสวย ดอกเหลืองค่ะ ลูกอ่อนค่ะ ลูกอ่อน ดอกเหลือง ชมไปเรื่อยๆค่ะ ดอกสวยมาก ส่วนตัวชอบค่ะ ชมแล้วก็จะพาไปดูมะนาวนะคะ มะนาวก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่มะนาวค่ะ มะนาวก็มะนาวปลอดสารค่ะ มะนาวก็พอได้กินค่ะ มะนาว อันนี้ก็เก็บฟักอีกข้างหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งค่ะ มีหน่อไม้ด้วย มีฟักด้วย มีหน่อไม้ด้วย ยุงก็เยอะนะคะ ในป่ายุงเยอะ <laughs> ยายเอ ยายเอก็โดน โดนกัดเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ยอดมันนะคะ ยอดมันค่ะ ตัดอีกลูกค่ะ ลูกใหญ่เลยนะคะ ได้ลูกใหญ่ อันนี้ตัวดื้อค่ะ จอมดื้อไปไหนก็ไปด้วย ตามด้วยค่ะ ทุกที่ทุกทาง เห็นเราขยับไม่ได้ ต้องวิ่งตาม เจ้าเก่งเนี่ยเก่งมาก วันนี้ยายเอ๋ก็สวัสดีนะคะ ดูจบก็ขอให้มีโชค มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ยายเอ๋ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามยายเอ๋ตลอดค่ะ ขอให้ร่ำให้รวย โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงนะคะ